ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านต้องใช้ความอดทน และความรอบคอบในการจัดการปัญหา ดาวเสาร์ ดาวประจำตัวท่าน โคจรอย่างมั่นคงในราศีกุม ส่งผลให้ท่านมีความหนักแน่น แต่ก็อาจต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้ง เป็นวันที่เหมาะสำหรับการสะสางงานเก่าที่ค้างค้าง การวางแผนโครงการระยะยาว หรือการทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดสูง อาจมีโอกาสได้ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ แต่ความสำเร็จจะมาอย่างช้าๆ การงาน การงานค่อนข้างหนักและมีความรับผิดชอบสูง ท่านอาจต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเก่าๆ หรือรับผิดชอบงานที่คนอื่นทำทิ้งไว้ การติดต่อประสานงานอาจมีความล่าช้าบ้าง แต่จะสำเร็จได้ด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่อง การนำเสนอผลงานควรเน้นที่ข้อมูลที่หนักแน่นและความมั่นคงในระยะยาว งานเสริมอาจมาจากงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือการเป็นที่ปรึกษา การเงิน การเงินค่อนข้างตึงตัวเล็กน้อย รายรับเข้ามาแน่นอน แต่ก็มีรายจ่ายที่แน่นอนรออยู่ เช่น หนี้สิน ค่าใช้จ่ายในครอบครัว ไม่ควรสร้างหนี้ก้อนใหม่ในวันนี้ การลงทุนควรเน้นความเสี่ยงต่ำและระยะยาวเท่านั้น การเจรจาด้านการเงินอาจต้องใช้เวลาและเอกสารจำนวนมาก แต่มีโอกาสสำเร็จหากท่านอดทน ความรัก คนโสด โอกาสพบคนใหม่ๆอาจจะยังไม่โดดเด่นนัก หรือหากพบก็อาจเป็นคนที่อายุมากกว่า เป็นผู้ใหญ่ หรือผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ ไม่หวือหวา เน้นความเข้าใจและความมั่นคงเป็นหลัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์มั่นคง แต่อาจขาดความหวานแหวว ต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ของตนเองที่ต้องรับผิดชอบ ควรหาเวลาพูดคุยไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้าง อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์กลายเป็นความเคยชินที่น่าเบื่อหน่าย สุขภาพ สุขภาพกายต้องระมัดระวังโรคเก่าๆที่จะกำเริบ โดยเฉพาะอาการที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อ หรืออาการปวดเมื่อยเรื้อรัง ออฟฟิศซินโดรม ควรหาเวลาพักผ่อนและยืดเหยียดร่างกาย สุขภาพใจ ท่านอาจรู้สึกเหนื่อยล้า เบื่อหน่าย หรือมีเรื่องให้คิดกังวลเกี่ยวกับภาระต่างๆ จิตใจอาจหดหู่เล็กน้อย พยายามอย่าแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือความล่าช้าของโครงการต่างๆ และความเครียดสะสมจากการแบกรับภาระมากเกินไป ท่านอาจรู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่มีใครช่วยได้จริงจัง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน จัดลำดับความสำคัญของงาน งานไหนไม่เร่งด่วนหรือสามารถมอบหมายให้คนอื่นทำได้ ควรปล่อยวางและกระจายงานออกไป อย่าพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จสมบูรณ์แบบในวันเดียว การเงิน ทบทวนแผนการเงินระยะยาว หากมีหนี้สิน ให้วางแผนการชำระอย่างเป็นระบบ และตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปอย่างเด็ดขาด ความรัก แบ่งเวลาจากงานมาใส่ใจคนรักบ้าง แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เช่น ทานข้าวเย็นด้วยกันก็ยังดีกว่าการหายไปเลย สื่อสารให้เขารับรู้ถึงความเหนื่อยล้าของท่าน เพื่อให้เขาเข้าใจ